เริ่มมาแล้วฮะ
แดดมาแล้ว
โอ้โหทรายเขาเหมือนจะขาวเหมือนทรายขัดมา
เออ น้ำใสมาก
ครับสีทะเลที่นี่มันจะออกแบบสีเขียวอ่อนๆคลิปจะไม่มีการตัดแต่งนะครับคือเราจะให้เห็นบรรยากาศแบบจริงๆนะครับสำหรับคนที่จะมาเที่ยวอะไรเงี้ยจะได้รู้ว่าบรรยากาศจริงๆมันเป็นอย่างนี้นะ
ไม่ต้องกลัวเลยลูกไม่ต้องกลัวเพราะว่าเรามีอยู่
นะครับ อาจจะหุ้ยจะว่าแม่ดู
ตัวอะไรตัวอะไร
ปลาตัวเบ้อเร่อเลย
จะวางเบาๆเบาๆเบาๆโอ้ไหนไหน
ดู เฮ้ยดู
ไหน
ดูมีหลายตัวด้วย
โอ้
อุ้ย เย้ข้าศึกมาเมื่อไหร่เราจะฟันมันจ้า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 
จาวา family
ไปค่ะตอนนี้เราพร้อมที่จะไปลงทะเลกันแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะ
ครับ
แดดเริ่มมีแดดออกมาแล้วแต่ว่าแดดยังไม่แรงมาก
ครับสองสาม ห้องน้ำอยู่ตรงนี้เราก็คือมาอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับมาเที่ยวที่นี่นะฮะก็สังเกตได้จะมีลิงนะ
ใช่ ห้องอาบน้ำอ่ะ ลิงเยอะ
ลิงจะ พอสมควรเหมือนกันครับ ซึ่งก็อาจจะต้องระวังด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ให้ยายนั่งศาลานี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินชมบรรยากาศกันนะครับ
อืม จ้าไป อ้าวไป
โอ้
เดี๋ยวเราพาน้อง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ท่านกำลังอยู่กับช่องน้องจาวาซ่านะครับวันนี้เรามาเที่ยวที่หาดทรายแก้วนะครับ ที่ ศูนย์ฝึกทหารใหม่สัตหีบนะครับวันนี้ก็มาถึงประมาณหกโมงเช้าครึ่งนะฮะก็คือหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับแล้วก็แลกบัตรทางเข้ามานะครับ แล้วก็มีการ ซื้อบัตรเข้ามาที่หาดทรายแก้วอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในกล้องเนี่ยคือถ้าเราจะเห็นเลยว่าบรรยากาศดี
บรรยากาศดีมาก
ทรายของเขาเนี่ยจะเป็นทรายที่ขาว
ขาว อืม
เหมือนเหมือนฟอกสีมา
ทรายขาวมาก
เออเหมือนทรายฟอกสีมาเลยนะฮะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเขาสามารถที่จะขับรถเข้ามาได้แล้ว
ขับรถขึ้นมาได้เลย
เออ ก็มันก็จะสะดวกนะหาดทรายแก้วเนี่ยคือเขาจะเหมือนกับเขาอยู่เขาเรียกอะไรอยู่ในเวิ้งของภูเขานะ
ใช่อยู่ในมันเป็นอ่าวอะนะ
เนี่ยฮะท่านผู้ชมฮะถ้าท่านผู้ชมเห็นเนี่ยคือมันจะมีภูเขาอย่างนี้ อันนี้ทางด้านทิศ ไม่แน่ใจนะทิศไหนเนาะแต่เนี่ยคือภูเขานะเขาจะล้อมรอบอย่างนี้เลยฮะเนี่ยข้างหลังนี่คือภูเขานะและตรงนี้ก็เป็นภูเขาเป็นเป็นเวิ้งของภูเขานะครับเราขับรถยนต์ข้ามภูเขามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนที่เรามาถึงหาดทรายแก้วนะครับอืม เนี่ยฮะ โอ้โห คือทรายเขาเนียนเนียนมากฮะเนียนจนแบบ อ่ะท่านผู้ชมฮะ ไหนๆมาถึงจุดนี้แล้วก็ลงมาลองดูสักหน่อยถึงว่า นี่ดู โอ้โหคุณแม่
เนียน
ดูดิ
เนียนมาก
สาหร่ายขึ้นมาด้วย
โอ้โห คือเหมือนกับดูดิอาจจะ ดูพี่พี่จะวานลองเอาทรายมาลองลองเกลี่ยทรายมาหน่อยสิลูกโอ้โห ทรายเขาเหมือนจะขาวเหมือนทรายขัดมา
เออ
คืออันนี้คือที่เราไปมาคือสิ่งที่แตกต่างจากทางทางด้านใต้นะหมายถึงทางภาคใต้อะ
อ่า
ที่ไม่ใช่เกาะนะ
อืม
ทรายเขาจะขาว
ทรายขาวกว่านะทหารเนี่ย
เหมือนอยู่บนเกาะ
ใช่
แล้วน้ำใสใสมากฮะเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับก็สังเกตว่าจะมีนักท่องเที่ยวที่เอ่อเหมือน
เราเจอปูเสฉวนด้วยค่ะมาเร็ว
เหมือนกับว่าคือสามารถที่จะลงไปได้อย่างอย่างไกลเลยครับเพราะว่าหาดเนี่ยเป็นหาดแบบ
อ้าวปูเสือฉวนตัวเล็กจิ๋วลูก
เอ่อลาบไปเรื่อยๆนะครับดินก็ทรายก็จะลาบไปเรื่อยๆนะครับอืม นี่ฮะท่านผู้ชมครับ ก็ สังเกตเห็นไกลๆนู้นนะฮะก็ลงไปถึงตรงนู้นก็คือแค่ประมาณหน้าอกของผู้ใหญ่นะครับก็ประมาณสักร้อยห้าสิบเซนนะครับตอนเด็กๆก็เล่นตรงนี้นะฮะนี่ ก็จะปลอดภัยนะคุณแม่แต่ยังไงก็
ใช่ปลอดภัยนะน้ำตื้นมาก
ใช่ยังไงก็ต้องมีผู้ปกครองแหละนะคอยดูแลนิดนึง
และคลื่นก็เบามาก
ครับ คลื่นเบาเบามากครับ ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้วฮะ
แดดมาแล้ว
แดดมาแล้วครับนี่โอ้โหหาดเขา บอกเลยเดี๋ยววันนี้เราจะอยู่หาดนี้ถึง หลายชั่วโมงแหละนะให้พี่จาวาได้เล่น
ได้เล่นน้ำเล่นทรายให้
แต่ทรายเขาจะ
สะใจไปเลย
มันจะเป็นแบบไม่ใช่ทรายแข็งร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
จะถ้าหนึ่งถึงสิบตอนนี้ประมาณทรายแข็งประมาณเจ็ดนะครับเพราะว่าอีกสามเนี่ยคือเรายืนไป
เดี๋ยวแม่ไปเอาให้เดี๋ยวแม่ไปเอา
สักแป๊บหนึ่งอ่ะมันเหมือนกับมันให้ตัวได้เพราะมันอยู่ในน้ำเห็นปะ
อืม
อ่ะคุณพ่อจะให้ดูนะเห็นปะมันมันมันเหมือนเนี่ยเห็นไหมแต่มันเป็นทรายนะทำไมทรายมันถึงเป็นอย่างนี้เนี่ยดูดิเนาะดูดิ
อืม
โอ้โห อือหือ
หนึบ
คนที่มาหาดนี้คือไม่ผิดหวังเลยนะคืออยู่โซนนี้มาทางหาดนี้นี่แบบ คือเหมือนทรายพวกนี้คือเหมือนเขาขัดมาหรือเปล่า
อืม
ไม่น่าใช่เนาะ
ด้วย
น่าจะเป็นแบบธรรมชาติเองของเขานะครับ
อ่า
ห้าหกปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้เนี่ยแปลว่าในช่วงของสิบกว่าปียี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับอืม อ่า
ทรายก็เย็นด้วยค่ะคุณพ่อ
โอ้ทรายเย็นเลยเหรอคะ
นี่ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชม ช่องน้องจาวาซ่าหรือว่าชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับก็ คุณพ่อแนะนำนะหาดนี้นะครับมาได้เลยเนาะ
นั่นแม่เห็นแล้วแม่เห็นแล้ว แล้ว
ทีนี้คือเส้นทางในการมานะครับก็ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ยในช่วงเดือนเมษายนนะครับพอเขาทำถนนอยู่เนาะ
อืม
เรามาจากกรุงเทพมหานครนะครับ เราก็จะ ใช้คือให้ จี พี เอส เปิด จี พี เอส เลยครับแล้วก็ให้มันขึ้นทางด่วนให้หมดเลยครับค่าทางด่วนโดยสรุปแล้ว เที่ยวหนึ่งที่มาก็หนึ่ง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทครับก็คือขึ้นตั้งแต่กาญจนามานะครับมาที่บุรพาวิถีนะครับแล้วก็เข้ามาที่ถนนหมายเลขเจ็ดมอเตอร์เวย์นะครับแล้วพอออกจากมอเตอร์เวย์ปุ๊บ มันจะมาโผล่ที่นาจอมเทียนเลยครับ
อ่า
อีกแค่สิบกิโลก็ถึงเลย
เออมันมาออกที่หน้าจอ
เออเดี๋ยวนี้ถนนมัน มันจะเป็นถนนแบบตัดใกล้ๆเลยเนาะสมัยก่อนคือคือเรามาเราต้องไปผ่านพัทยากลาง
อืม
มาถึงจะมาถึงพัทยาใต้นะครับ นาจอมเทียนนะครับ แล้วก็เข้ามาที่สัตหีบนะครับ เรานี่ถ้าจะเป็นแบบเชี่ยวชาญทางด้านการเที่ยวทะเลโดยเฉพาะเลย
ไปมาเกือบทุกหาดแล้วเนี่ย
คือแบบ คือเน้นทะเลอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ในช่วงนี้ฮะเดือนเมษายนนะครับ ก็คือจะไปเที่ยวทะเลเท่านั้นนะครับ ตรงนี้เขาก็จะเหมือนเป็น ร้านอาหารนะครับ
ได้
ริมชายหาดเนี่ยคือทั้งพื้นที่ทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือถูกบริหารจัดการโดยทหารนะครับ แล้วก็จะมีเอกชนนะครับที่เข้ามาเช่าพื้นที่ ที่มาเช่าพื้นที่สำหรับขายของนะคุณแม่สำหรับ ทำให้บริการนักท่องเที่ยวนะฮะ
ร้านอาหารอ่ามีร้านอาหารร้านกาแฟนะคะ
ครับ มีครบเลยนะฮะ
ที่นี่ไม่มี
แล้วน้ำใสมากแต่บริเวณตรงเนี้ยมันเหมือนจะพัดเอาใบไม้เศษใบไม้อะไร
ที่อยู่ริมภูเขา
อ่าที่อยู่จากภูเขามาด้วย
ถ้าหนูไปไกลๆหนูตรงนั้นได้ไหมอ่ะ
แต่ถ้าบริเวณตรงกลางหาดอาจจะใสแล้วไม่มีเศษอะไรเลยนะคะ
แบบตื่นตาตื่นใจมากนะครับ เพราะว่าเราไปหลายชายหาดแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีหาดใดที่เป็นแบบทรายขาวขาวแบบขาวปิ้งเลยฮะ
ใหญ่
เหลือเชื่อครับว่าทรายจะขาวได้ขนาดนี้นะครับ ตอนนี้คุณพ่อไม่เทียบกับเกาะนะ เพราะว่าเกาะเนี่ยเขาเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแทบจะทุกเกาะอยู่แล้วนะครับ อย่างเกาะล้านอะไรอย่างเงี้ยก็ทรายก็จะขาวนะครับ
แต่วันนี้เศษอะไรลูกดูดิ
อ่าแต่นี่คือเราไม่ได้อยู่เกาะนะครับ อันนี้คือเราอยู่ที่ติดชายฝั่งนะครับ ปกติถ้า หาดที่ติดชายฝั่งเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแผน
คือเขาจะไม่ได้ละเอียดขนาดนี้ แล้วก็ทรายก็ไม่ได้ขาวขนาดนี้นะครับ
เอาไหนหันหน้ามายิ้มหน่อย
ถ้าระวังแมงกะพรุนมัน
อันนี้คือนี่เป็นตัวอะไรเนี่ย ตัวเนี้ย
คุณ
แมงกะพรุนทำอะไรอ่ะ
แมงกะพรุนกำลังจะช็อตพ่อ
มันจะช็อตเลยเหรอ มันคือแมงกะพรุนเหรออ้ายน้ำปลาไหลแล้วที่ช็อตอ่ะ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ไอคิวครับ
ชื่อคิวแล้วคิวมาอยู่นี่ไหม หรือว่าเป็นคนต่างพื้นที่
มาเล่นอยู่นี่ครับ
อ๋อ
คือมันน้ำมันใสมันทะเลมันนิ่งมาก แต่ว่าเพลินเลย
ใช่ นู่นเห็นไหมเห็นไหม
เออ มันเขาเรียกปลาอะไรคือผิวสีมันจะสีขาวนะเหมือนทรายเลย
ไม่รู้ปลาอะไรตัว
โอ้โหเป็นฝูงเลยอ่ะ
โอ้ตัวเบลอเลย
อืม
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะไปติดต่อเช่าเรือกันนะครับ
อืม
เดี๋ยวมาชมอีกทีหนึ่งฮะ ครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเช่าเรืออันนี้นะ แต่ดูมันไม่ค่อยแข็งแรง นี่ เดี๋ยวเราเช่าเรืออันนี้ดีกว่าเนาะ
เออ
แล้วก็พาย
แล้วก็พายแต่ลำใหญ่นะพายคนเดียวได้อยู่นะ
เอ อ ได้ครับได้อยู่ นี่ท่านผู้ชมครับก็จะมีเรืออย่างนี้นะคล้ายๆเรือกล้วยไหม คนไทยเรียกเรือกล้วยไหมอันนี้ เรือ
เขาเรียกเรือคายัก
เหรอ
อืมอืม
มันเหมือนกล้วยเลยไหม
เออคล้ายๆกล้วยแต่ถ้าเป็นเรือกล้วยมันจะเป็นยาว
ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไป เราไปติดต่อเช่าเรือกันค่าเช่าเอ่อเปที่นั่งสามสิบบาทนะครับ แล้วก็ห่วงยาง ก็ สิบบาทนะครับต่อหนึ่งชั่วโมงหรือประมาณเนาะ แล้วก็เสื่อนะครับยี่สิบบาทนะครับ เสื่อใสๆนี่สี่ร้อยบาทเนาะ
ใช่ครับ
แล้วมีค่าเช่าไอ้ค่ามัดจำอะไรไหม
ถ้ามาจำเหรอมาจำมีแค่ร้อยเดียวครับแค่แค่ห้าร้อยบาท
อ่า เออครับ โอเค เดี๋ยวเราจะพาน้องจาวาขึ้นเรือนะครับไปดูปลากันนะครับ
เออ
นั่งนะจาวานั่งเลยลูกจับไว้อ่าเดี๋ยวคุณพ่อก็จะลากอย่างนี้ไงอ่า นี
สนุกไหมสนุกไหม
่น่าสนุกเลย นี
สนุก่ไหมอุ้ยจะว่า
มาใกล้อีกหน่อยมาใกล้หน้าอีกหน่อย มาซูมหน้าอีกหน่อยอ่าโอ้ยมาเร็วมาเร็ว
โอ้โหดูหน้าตาดิตื่นเต้นมากเลย
มาซูมหน้าอีก
ตื่นเต้นมากเลย
มาอยู่ทางนี้คุณแม่มาอยู่ทางนี้ เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อน อ่าไปซูมหน้าใกล้ๆซูมหน้าใกล้ๆ เออ
ไหนยิ้มบอกเพื่อนๆหน่อยสนุกไหมสนุกไหม
ดูหน้าแล้วสนุกว่า
มาเดี๋ยวแม่อุ้มขึ้นเรือก่อน
ไปครับก็เราก็ จะไปขึ้นเสื้อชีพเอ้เรือเรือกันนะครับเราใส่เสื้อชูชีพเรียบร้อยแล้วนะครับนี
มาเร็วมาเร็ว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนี่ไง
่ ครับก็วันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะ
สู้ค่ะ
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 จาวาสู้ไหม
นี่เดี๋ยวแม่จะพายแม่จะโชว์ skill ฝีมือการพายเรือ
จาวาสู้ไหม จาวาสู้ไหม
สู้แล้วสู้สู้
สู้สู้ชูสองนิ้วก่อน
พี่จะมาสู้สู้
พี่จาวาสู้สู้เย
พี่จะมาสู้สู้เย้
้ อันนี้น้องน้องไอ้เจ้าน้องจาวาไม่เคยนั่งเรือเลยนะเขาก็อาจจะแบบ
นี่แม่ไม่ได้พายเรือนานมากแล้วนะ
ใช่เขาอาจจะรู้สึกว่าไม่
ไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัยเพราะเรือมันโคงเคงโคงเคงเนาะ
ใช่จะว่าเห็นท้องเรือไหมลูกเห็นไหมเห็นทรายไหม
แต่ว่าเราจะไม่ไปลึกนะคุณแม่เราจะไปแค่แบบ
แค่เราแค่ตรงเนี้ยอ่า
เนี่ยน้ำอย่างคุณพ่อให้ดูนะอ่ะเนี่ยนะน้ำยังไม่ถึงหัวเข่าเลยนะ
เออ
เออเราก็พาเล่นเนี่ยสำหรับ สำหรับผู้ปกครองนะที่จะมาพายเรือนะแล้วก็ ถ้าสมมติละแบบ ลูกเราอ่ะไม่ไม่กลัวไม่กลัวเรือก็โอเคแต่ถ้าเขากลัวเรือเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปไกลนะ
เอาใกล้ๆเนี่ยจะวายังยืนถึงเลย
ใกล้ๆแค่นี้นี่
เดี๋ยวแม่จะพาจาวาไปดูเจ้าปลากันดีกว่า
ไปเราเดินไปหาพี่จาฟาพี่แม่พาไป
อ่าเราพายไปหาพี่จาฟากันดีกว่า
เออไปไปกัน ชั่วโมงละสี่ร้อยบาทนะครับเช่าหนึ่งหายกลัวยังหายกลัวยัง
สนุกเห็นไหม
เนี่ยจาวาดูดูน้ำสิลูกจาวาเห็นไหมน้ำเนี่ยดูดิอ่ะน้ำยังไม่ถึงเข่าคุณพ่อเลย
ใช่
อ่ะไป ก็เป็นเรื่องปกตินะครับท่านผู้ชมสำหรับคนที่มีลูกนะเขาเด็กๆเขาก็จะยังไม่มั่นใจนะครับเออ
หลังนั่งใช่ไหมถอยหลังไปอีกหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับใช่เนี่ยเห็นไหมจะมีแรงพายมากขึ้นเพราะเราหลังเราจะดันกับไอตัวโครงไว้นะครับนี่เราจะ
อ่า
นี่
ยังไม่เจอปลา
ครับก็เป็นการเปิดประสบการณ์ให้กับเด็กๆนะครับคือที่เขายังไม่เคยนั่งเรือนะครับเรามานั่งแบบนี้เขาก็จะได้แบบชินนะครับเหมือนกับการฝึกว่ายน้ำนะครับครั้งแรกก็กลัวพอฝึกไป สองสาม ชั่วโมงก็เออเริ่มดีขึ้นนะครับ
ทุ่นลูกเขาเรียกทุ่น
ครับ
ไม่อยากไปไกลอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราไปหาน้องจาฟาไงลูก
นี่ น้ำใสเหมือนอยู่เกาะ
ใช่น้ำใสเหมือนอยู่เกาะมองเห็นไปจนถึงพื้นทรายเลย
ครับ น้องจาฟานั่งอยู่ตรงไหนนะ
เห็นน้องจาฟายังเห็นน้องจาฟายัง ไม่ไกล
นี่พี่จะฟ้า ชูสองนิ้วให้คุณพ่อเห็นหน่อยค่ะนี่เอาละครับ
น้องมี
ท่านผู้ชมครับก็ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมคลิปมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ก็คุณพ่อก็รบกวนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
หมดแล้วเนี่ย
กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้องจาวา
เจ้า family
จาวา
แฟมิลี่
family
ใบไม้สีอะไร bye bye นะเจ้าใบไม้
ครับ
หนูยังไม่เจอปลาเห็นแต่เงาปลา
เออยังไม่เจอปลาเลยเดี๋ยวแม่จะพาจาวาไปหาปลามาทำปิ้งย่างกินกันดีกว่าวันนี้
ไหวไหม
ก็เคยเห็น
คุณแม่ไหวไหม
เหมือนเรือมันวนใช่ไหม
คลิปแล้วว่ามีคนเอาปูมา
ค่ะ
ทำเป็นกิน
อ๋อ
เอง
นี่เดี๋ยวเรา
นี่ลมนี่ลมพาเรือไปนะเนี่ยเพราะว่าเรือ
เราแทบไม่ต้องพายเลยครับเพราะว่าเขา
เพราะว่าเรือมันเบา
เรือเบาแล้วเขานี่คือน้ำตื้นๆนะนี่คุณพ่อให้ดูนะน้ำครึ่งหน้าแข้งเองนะนี่นี่อ่ะน้ำครึ่งหน้าแข้งเองยังเล่นเรือได้เลยเนาะเรือนี้
ใช่
มันเป็นเรือคล้ายๆเรือท้องแบนเนาะ
เออคล้ายๆเรือท้องแบนอะ
คือมันเลยทำให้กินน้ำตื้น
ใช่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแม่จะถอยไปตรงนี้อีกนิดนึง
นี่ น่าสนุกนะครับ
จ้าลูกเดี๋ยวแม่หักหัวไปทางนี้
อ่ะหันหัวไป ถ้าใครขี่ยูนิคอร์นเนี่ยไม่ต้องเช่านะฟรีสูบมาจากบ้านด้วย
แม่หนูยังไม่เจอ
เนี่ยแล้วก็พายไปด้วยนี่จาวานี่เห็นปะถ้าจาวาไม่ขี่เรือขี่ยูนิคอร์นก็ได้เนี่ย
พี่ขี่อยู่ในแคคอนเก่งเลย
ใช่
เขียนจะลม
อืม
เขียนจะล้มเขียนจะลม
พี่มาจากไหนคะโอ้
โอ้ยเขินเขินแล้วเนี่ย
ย
แม่หนูยังไม่เจอปลา
แม่ก็ยังไม่เจอปลาเลย
เมื่อกี้ก็ยังขี่ได้ดีอยู่เลยนะไม่ตกน้ำเลยนะนี่ว่าเขินปุ๊บตกน้ำเลย
พ่อพายเรือ มีความเก่าขาอยู่
ใช่ มันก็จะเป็นอย่างนี้อ่านี่ก็เราก็จะพายไปเรื่อยนะคุณแม่ได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวเราจะพายไปทางนู้นนะ
อ่าไปไป ป้า เป็นไงเอียงไหมดีขึ้นนะ
อืมดีขึ้นเพราะว่ามันถ่วงน้ำหนักข้างหลังตอนนี้เราพายเรือกันมาออกออกกันมาสองคนนะให้น้องจะมาเล่นอยู่ที่ชายฝั่ง
ใช่มาหาปลา เราจะมาหาปลากินนะครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศที่บริเวณเกาะนะคะ
ครับคุณคุณพ่ออยากจะชมบรรยากาศตรงเกาะนี้ก่อนได้ไหมครับ
อ่ะไป
เป็น ท่านท่านผู้ชมครับคุณพ่อก็ฝากท่านผู้ชมที่ติดตามชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับคุณพ่อก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะที่ ให้ความสนใจในคลิปของน้องช่องของน้องจาวาซ่านะครับหรือว่าจาวา Family นะครับก็คุณพ่อก็กับครอบครัวนะก็ฝากทุกท่านนะกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับก็เพื่อเป็นกำลังใจนะเราก็จะได้มาทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยสนุกสนุกอย่างเงี้ยครับ กันอีกนะอ่าทริปนี้เรามาเราไปใต้มาหลาย หลายวันมากเนาะประมาณสิบกว่าวันนะ
ค่ะ
เราก็เลยมาลองมาเที่ยวทางสัตหีบนะครับดูบ้างนะครับ
เปลี่ยนมา ใช่แนวมาทะเล
เพราะว่าวันนี้ก็ที่นี่จะมีหลายหาดอยู่นะเดี๋ยวคอยติดตามรับชมนะครับว่าหลังจากหาดทรายแก้วแล้วเราจะไปเล่นน้ำที่หาดไหนอีกนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายนี่เป็นอันนี้เป็นร้านกาแฟชื่อ ทรายแก้วคอฟฟี่นะ ครับแล้วก็จะมี ร้านกาแฟแล้วก็จะมีร้านอ่าเขาเรียกอะไรตรงนี้มันเป็น เหมือนเป็นบ้านพักเล็กๆนะที่ทางค่ายทหารเขา ให้บริการในการเช่านะครับนี่เราก็สามารถเช่านอนได้นะ ก็ ก็จะเป็นหลังเล็กๆแบบนี้นะครับก็จะอยู่ริมชายหาดเลยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ ที่ยังไม่มีที่พักก็สามารถจะโทรเข้ามาติดต่อที่ทรายแก้วหรือมันจะเขาเขาจะมี Facebook ดูนะเราก็ใช้ Facebook ในการติดต่อเข้ามาได้นะ ตรงนี้ก็คือจะมีแบบเนี่ย จะมีแบบเจ้าหน้าที่ คอยเก็บขยะคอยรักษาความสะอาดตลอดเวลาเลยครับเราสามารถเอารถมาจอด ตรงไหนก็ได้หน้าหาดอะมันจะมีที่จอดหมดแล้วตอนนี้นะครับอืม นี่ฮะถนนก็จะมาจากตรงนู้นนะครับ เราจะมีถังเก็บน้ำจืดให้บริการนะครับช่วงสายเนี่ยจะมีเนี่ยแม่บ้านทหารอะไรเงี้ยที่เขามาเช่าพื้นที่ขายของนะครับ ครับ นี่คุณพ่อก็จอดรถตรงนู้นนะครับนักท่องเที่ยวมีแค่นี้เองฮะตอนนี้ ตอนนี้จะประมาณแปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงนะฮะ นักท่องเที่ยวยังไม่เยอะนะครับ ครับ ก็คลิปนี้มาเที่ยวหาดทรายแก้วคุณพ่อก็สั้นๆแค่นี้คุณพ่อวันนี้ว่านานมากน่าจะประมาณหนึ่งชั่วโมงนะก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะแต่ว่า วันนี้มีความประทับใจมากนะครับแล้วก็ น้ำทะเลใสมากครับ ใสจนแบบไม่ต้องไปเกาะแล้วฮะขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนครับสวัสดีครับ